นี่ครับ อันนี้ครับ ต้มไก่ฟื้นครับ แบบต้มแบบฟื้นครับ แบบบ้านๆเขานะฮะ นี่ แบบ ต้มบ้านๆฮะ ใส่อย่างไรเนาะอันนี้มะกรูดนะฮะ ใบมะกรูดตะไคร้
ชิมินครับมีชิมินใส่น้ำ
ไม่กี่มิลนะครับ
ต่างสีสันหน่อย
ครับผม
ใส่ใบมะกรูดข่า
อันนี้ผัดอย่างน้อยเนี่ยฮะเอาอธิบายให้ฟังนะครับ
ผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ดไก่ครับ
เผ็ดไก่
น้องเขาอยากกินกันเลยลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ
ครับเอาไปเรื่อยๆครับผม
ครับ ครับผม เชิญพูดแล้วครับ
ผัดเผ็ดไก่ครับ
ครับ หอมขนาดครับแซ่บ
ไก่หยาบบ่ครับเนี่ย
บอครับไก่ประมาณ2,000 ปีครับบ่ยาก
ฮะ นี่ฮะ
ไก่ ไก่
แซ่บ นี่ฮะผัดไก่ครับ ผัดไก่ผัดไก่ครับผม
เรา
ผัดไก่ครับ ผัดไก่ ผัดไก่บ้านๆเขาเนี่ยแหละครับผัดไก่บ้าน ผัดไก่บ้าน ครับ
กูเล่ผมก็ได้ได้ครับ มือกล้อง วัชระสภาพอนุรักษ์จัดให้ครับ นี่ครับโอ้กินหอมหวนชวนใจนะครับ
อันนี้ท่านปรุงยังบ่ครับเนี่ย ท่านปรุงยังบ่อาจารย์
ผัดจะพริกไว้ก่อนครับ
อ๋อผัดพริกกับ
ผัดพริก
เนื้ออันบ่
ผัดพริกไว้ก่อน ผัดใส่ ไอ้ผงชูรส รสดีไว้ก่อนนะครับ ก็ให้พริกมันมีรสชาติเนี่ยนะครับ ครับ
โอเค
ครับ แล้วเขาก็ค่อย
แล้วเจ้าจะใส่ยังกินกับจานมาเนี่ย อยากพักมันบ่อีประมาณให้มันเนื้อมันตึงบ่
อันนี้ ครับเนื้อมันทรงอยากสุกพุ่นล่ะครับผมก็ที่
อันนี้เมนูประมาณไหนครับไอ้ชื่อเมนู ประมาณ ชื่อว่างไรเนี่ย
ผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่
ครับผัดกะเพราผัดเผ็ดไก่คือนี่แหละครับ
ผัดเผ็ดไก่บ้าน
บ้านๆไปครับไก่ป่ายิงบ่ได้ดอกเพิ่นห้ามครับ
แม่น
มันมาอยู่ในป่าครับ
อ๋อโอ้เป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ผัดบ้านๆเฮาครับ
ครับ นี่อันนี้ก็ต้มเนาะอันนี้ต้ม
ครับรอน้ำเดือดเราโน้นใส่ตำ
ต้ม อันนี้ต้มกำลังเดือดครับ อันนี้ต้มบดไม่มันเนี่ยเขาทานเนาะเขาใส่แบบฟืนเนาะเขาใส่ฟืนแบบบ้านๆนะฮะก็ลองรอแป๊บๆเนาะ นี่
รอมันเดือด
อ่ะ
คันบ่เดือด
เดี๋ยว
ขาวนะครับ
เดี๋ยวตอนสุกนะเดี๋ยว รีวิวอีกเทียนึงครับผม อันนี้ตอนเฮ็ดนะฮะเนาะตอนเฮ็ดไอ้ไก่นั่นบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อ ครับอันนี้เฮ็ดตอนผัดเลยนี่ แซ่บครับ ฮะ ฮะ ผู้ใด มักแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้วัชราเลยนะครับผม นี่วัชราคลิปแรกครับผม นี่แหละ กดไลค์กดแชร์วัชรานะครับ เอาเลยนี่แหละครับ ยีเฮ็ด YouTube
อันนี้กะเพรา
ครั้งแรกนี่แหละครับผม
กะเพราเก็บมาอยู่ในป่าครับ หอมขนาดครับ
ครับโอ้อันนี้โอ้
กะเพรานี่
อันนี้กะเพรา
ครับผมไปหาเห็ดมาครับ วันนี้ไปเจอในป่าหอมหลายอย่างจากกันโอ้อย่างสุด
อันนี้กะเพราอย่างครับผมเนี่ย
กะเพรา กะเพราขี้นกมั้งครับนกไอ้
หอมแบบหอมหินๆมาเนี่ย
ครับ หอมหินๆอยู่ในหัวนะครับ
ครับ
ครับ อันนี้ได้อยู่ในป่าไปเก็บเห็ดมาหอมก็ปกติบ้านเขาเผ็ดฮ้อน ฮ้อนทรวงอกทรวงใน ครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับผมครับผมแซ่บแซ่บแซ่บต้องโอ้โหเนี่ยมันเผ็ดมันเผ็ดอยู่นี่แหละพริกบ่เผ็ดดอก
นี่ วันนี้ไปหาเห็ดปวกได้ประมาณโลนึงวันนี้
ครับ
ก็เลย อันไปพอบอันนี้มาพอดีโอ้ยางกายสากหอมเอามาเลยครับพี่น้อง ตาแทบมันเทียบกันได้ยาก
เชครับผม
ครับผมครับไปลองเห็ด ไป นี่นะครับ
โอ้ยครับแต่แซ่บเลยเด้อพี่น้อง
ครับ ต้มไก่ต้มเป็ดกับบ่สู้ต้มน้องเมียเด้อแซ่บหลายครับ
ยอด ยอดนี่
อย่างมือก็ใส่ขี้หมิ่นน้อยนึงครับน้องผมตำแกง
ขากล้องบ่มีเด้อครับพี่น้อง หอได้หัดเฮ็ดครับหอได้หัดเฮ็ดก็จับโทรศัพท์มาถ่ายไปซื่อนี่แหละ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วต้องเอาน้ำหยอดจักหน่อยครับ
เดี๋ยว ให้ได้ เงินมาก่อนแล้วก็ซื้อกล้องดีๆแล้วก็ขากล้องดีๆพุ่นแหละครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ยอดสุดยอดครับ
มันสิเริ่ม
เอา
เย็นจักหน้อยเฮาใส่น้ำหน่อยครับ
ใส่น้ำ
เพื่อให้มันได้เปียอย่างน้อยเฮาออกไปเรื่อยหน่อยครับ ออกไปแล้วก็ คือวันนี้ครับ แล้วเราผัดซื่อๆ เขาบ่ได้สับมูนนี่มันบ่เปื่อยนะครับ นี่เป็นตอน
สีสันเนาะ สีสัน สีสันเป็นตาแซ่บอีหลีว่ะ
ครับ
สุดยอด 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 โอ้ อยากให้ได้กินเด้ อันกินนี่แซ่บ โอ้ย บ่แม่นแซ่บดอก <laughs> กลิ่นหอมเนาะพี่น้อง
ครับ หอมแล้ว
ครับ
นี่เดือดได้ที่แล้ว พริกแกง พริกหยัง
เอา อันนี้ไปต้ม ไปต้มมาเนี่ย
เริ่มออกแล้วครับ
ไปต้ม เอา มานี่
เริ่มใส่แล้ว
เนื้อเข้ามาแล้วบัด
น้ำตะไคร้ใบมะกรูดเขาออกแล้วนะ
น้ำเดือดแล้วครับผม นี่ อันนี้เฮ็ดตอนนะ ตอนเฮ็ดกินนะ นี่ครับ เอา ตอนน้ำเดือดครับ นี่ ใส่เนื้อครับ
ใส่ลงไป
ใส่เนื้อ ใส่เนื้อ โอ้ล่ะ เนื้อเลย เออ เอา โอ้ล่ะ โอ้ล่ะ
ตัดตีน ตีนนี่ย่างเลยครับ แต่มื้อนี้บ่ย่าง
นี่ครับผม นี่ล่ะ
มื้อใดได้ของป่าเมนูเด็ดๆ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจัดกันครับ อนุรักษ์จัดให้อยู่แล้วครับ
โอ้ ผมอยากให้มาอยู่ตรงนี้แหละครับ กลิ่นหอมหอม
ครับ มีสมุนไพรหลายอย่าง
สมุนไพรบ่หลายอย่าง ใส่ขมิ้นนำ
ใส่ฟืนครับ ใส่ฟืน จุฟืนครับ
ครับ
ใส่ขมิ้นนำ
จุฟืนเด้อ นี่ จุฟืนให้มันเดือด ยอดครับ
ขมิ้นแล้วมันจะแซ่บ
ยอด สุดยอด นี่ผัด อันนี้ผัดครับผม
ครับ ผัดนั่นแหละครับ จังหวะแก๊สที่เบิดนี่แหละครับ
นี่ผัดครับ อันนี้ต้มครับผม อันนี้ต้ม น้ำมันร้อน อยากให้พี่น้องมาเบิ่งหลาย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ โอ้ เหรอ โอ้ โอ้ กล้องบ่เป๊ะปานใดเด้อ ขอโทษอภัยแหน่ แต่กลิ่นน่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย กลิ่นหอม กลิ่นหอมไหมคะ เดี๋ยว เอามา กลิ่นหอมไหมคะ กลิ่นหอม หิม หอมแฮงบ่ หอมไหม เออ สุดยอดครับ นี่ นี่ครับ หอม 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 นี่แหละ โอ้ หอมนะครับ หอมหลายพี่น้อง โอ้ย เห็นถ่ายใกล้ๆ แฮง โอ้ย มือกล้องก็อยากกินแล้วครับตอนนี้ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ นี่ครับ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บอีหลีครับผม เอาละ อันนี้ก็ให้เห็นแต่ไอ้แนวกินเด้อครับเด้อ น่าจะคนถ่ายเนี่ยบ่ต้องให้เห็นดอกครับ มันบ่แซ่บครับ ให้เห็นแต่หน้าคนเนี่ยนะ ให้เห็นแต่หน้าไอ้แนวกินเด้อ เนี่ย แซ่บๆ ครับผม เดี๋ยวมีอิหยังครับผม คลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยววัดละสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อครับผม คลิปหน้านะฮะ ฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้เด้อครับผม พี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆ อันนี้ฮอดได้หัดเฮ็ดดอกครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ